สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึง ทุเรียน ที่แสดงอาการใบร่วงนะครับในหน้าฝน นะครับทั้งใบทั้งยอดนะครับ แตกยอดออกมายอดก็จะร่วงเลยครับ ใบเล็กๆทุเรียน อาการอย่างเงี้ยครับ คือก่อนหน้านี้ ที่ สวนนี่ครับที่มุกดาหาร ฝนตกติดต่อกันเป็นเวลาแปดวันครับโดยที่ ไม่มีแสงแดดเลยนะครับ ไม่ทุเรียนไม่ได้รับแสงแดดเลยก่อนหน้านั้นอีก ทุเรียนต้นนี้กำลังแตกยอดนะครับเพราะว่า เข้าสู่ช่วงหน้าฝนครับกลางกลางฝน ทุเรียนมันก็ตอบสนองต่อความชื้นสัมผัสนะครับความชื้นในดินความชื้นอากาศ ครับ แตกยอดออกมา มาเจอพายุ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับแปดวัน ประกอบกับแทงยอดอ่อนออกมา ทำให้ใบอ่อนร่วงนะครับ นี่ครับ การแตกยอดของทุเรียนนะครับ จะสัมพันธ์กับการแตกราก คือแตกยอดอ่อนรากก็แตก พร้อมๆกันนะครับ ในช่วงฝนชุก ครับทั้งยอดทั้งรากนะครับ ก็ยังมีความอ่อนแออยู่ เมื่อฝนตก ติดต่อกันเป็นระยะเวลา หลายวันครับ เกิดอาการน๊อคน้ำฝนนะครับอาการนี้คืออาการน๊อคน้ำฝนนะครับ เนี่ย สะเทือนทั้งรากทั้งยอด นะครับรากก็จะขาดออกซิเจนแล้วก็ส่งผลต่อยอดครับ เมื่อ รากมีปัญหายอดก็จะส่งผลเหมือนกันนะครับ ดีไม่ดีรากอาจจะเน่า ครับรากอ่อน อาจจะเน่าด้วยซ้ำ ก็รอดูไปอีกสักพักหนึ่ง ถ้าใบชุดนี้แก่ ต้น มีความแข็งแรงก็น่าจะฟื้นได้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ ก็เป็นทุเรียนเล็กธรรมดาทั่วไป แต่พอมาเจอช่วงวิกฤตน้ำนะครับ นี่ครับลักษณะของ ทุเรียนนอกน้ำฝนหน้าฝนเนี่ยลำบากนิดนึง ไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอพายุฝนที่เข้าแบบ ติดต่อกันหลายวันขนาดนี้ ส่วนมากก็สามวันอย่างมาก เนี่ยต้นนี้เพิ่งหายป่วยครับ ผมรักษาไปรากเน่าโคนเน่า นี่ก็ กระทบช่วงฝนพอดีครับ แตกยอดอ่อนลงมาหลังจากรักษาหาย แตกยอดอ่อนลงมาเสร็จ ฝน ตกมาซ้ำรากนะครับ ดีที่ เหลือรอดมาได้ขนาดนี้นะครับ สำหรับต้นอื่นที่มีความแข็งแรงแล้วก็ไม่ ไม่น่ากังวลเท่าไหร่ ต้นที่ ยังอ่อนแออยู่ ครับต้นประเภทนั้นแหละที่เรา ควรที่จะดูแลเอาใจใส่ ครับ แต่ว่าหน้าฝนนี่มันก็ทำอะไร มากไม่ได้นะครับมันเป็นฤดูกาลของ ของเขา แต่ว่าปีนี้ฝนมาแถวสกลนครนครพนมมุกดาหารเนี่ย ถือว่าเยอะครับ นี่แหละครับ ทุเรียน ในพื้นที่ ต่างถิ่น ก็มีแค่ไม่กี่ต้นนะครับประมาณสองต้นที่ได้รับผลกระทบ มีต้นนี้ครับ ต้นอื่นๆก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก เพราะว่าระบบรากของเขาแข็งแรงแล้ว นี่ครับ วิธีการแก้ก็คงจะไม่มีอะไรนะครับ แก้ เรา อ่า ราดยา ราดยาดักไว้ก็ได้ครับ คาเบนนาซิมกับขี้เถ้าที่ผมเคยใช้นะครับรักษาหาย ราดดักไว้ ก็ได้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ